สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราจากช่องอร่อยร้องไห้ ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักแล้วก็ชิมของอร่อยๆในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ยังไงถ้าไม่อยากพลาดร้านที่เราจะพาไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้านโจ๊กลานนานะคะ ร้านนี้มี สาม สาขา สาขาที่เชียงใหม่ แปดเก้าพลาซ่า สาขาที่หนองหอย แล้วก็สาขาที่มช แต่วันนี้เราเลือกสาขาที่ แปดเก้าพลาซ่าค่ะ ก็ถ้ามาถึงพี่เจ้าของร้านจะแจกคิวให้ เพราะว่ามีโต๊ะนิดหน่อยก็เลยได้บัตรคิวของเราได้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็ตามเมนูนี้เลยค่ะ เมนูมีแค่นี้ นี่โจ๊กหน้ารวมหมูไก่ นี่ และเราก็สั่งไข่เพิ่มด้วย ดูไข่นะคะ อือหือ ดึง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  ที่เราสั่งเป็นโจ๊กหน้าหมูค่ะ หมูอย่างเดียว ก็
อืม
ก็อันนี้เป็นขนมปังเวียดนาม เล็กๆ น่ารักมาก และก็อันนี้พิเศษก็คือไข่กระทะ สีสันหน้าตาน่ากินมาก ที่ร้านนะคะ จะมีเครื่องปรุงให้ อันนี้เป็นขิงซอยค่ะพี่ที่ร้านบอกว่าเขาซอยเองกับมือ
อืม
รับรองความสะอาดได้ แล้วก็ใช้วันต่อวันเท่านั้น พริก อืม พริกป่น ที่เจ้าของร้านก็บอกด้วยว่าเขาคั่วเองกับมือเลย ไม่ได้ซื้อนะ ก็มั่นใจได้ว่าจะหอมแล้วก็สะอาดปลอดภัยแน่นอน อันนี้เป็นน้ำส้มค่ะ อืมจะเหยาะนี้หน่อยนะ นี่ข้าวเนียนนุ่ม หมูนุ่มมาก หมูอร่อย เพราะว่าปรุงรสพอดีนะคะ
นะคะเมนูน้องเล็กของเราก็คือขนมปังเวียดนามอ๋อโอเคค่ะก็ที่เห็นมีอยู่ก็จะมีแครอทหมูสับแล้วก็มีไส้กรอกกับหมูยอด้านในนะคะอืม อืม รสชาติใช้ได้เลยค่ะ มีไส้กรอก มีหมูสับ มีแครอท หอม อืมอร่อยหอมขนมปัง รสชาติดี แนะนำค่ะ
เมนูไข่กระทะค่ะ ที่ร้านจะมี ซอสพริกกับมะเขือเทศแบบซองนี้ไว้ให้นะ ใช่ ก็มีกรรไกรให้ ตัดแบบกลัวกลัวซองเจ็บมาก มาค่ะ เป็นเมนูที่เหมาะกับการเริ่มต้นเช้าวันใหม่มาก เริ่มด้วยโปรตีนจากไข่ อืม หอมเนย สีเหลืองๆนี้คิดว่าเป็นเนยเนาะ ที่ร้านใช้เนยเพื่อที่จะทอดไข่ ไม่ให้ไข่ติดกระทะ แล้วเมื่อกินกับไข่ กลิ่นเนยกับไข่รวมกันแล้วละมุนมาก มีกุนเชียง มีหมูยอให้เนาะ แล้วก็มี หมูสับนะคะ แบบนี้ เอาอีก ติดใจติดใจ อร่อยมาก อืม ถ้ามา ต้องไม่ลืมสั่งเมนูนี้นะคะ มาของร้านนี้เริ่มมาจากรุ่นพ่อค่ะ โจ๊กนี้เปิดมาแล้ว สิบห้า ปีนะ แต่ว่าเริ่มที่จังหวัดลำปาง ก็ร้านที่เราอยู่ที่นี่ เราอยู่ตรงสาขา แปดเก้า พลาซ่า ก็เป็นรุ่นลูกที่มาขายที่นี่ค่ะ พี่เจ้าของร้านใส่ใจทุกขั้นตอนในการทำจริงๆ ก็วัตถุดิบส่วนใหญ่เขาทำเองทั้งหมด ก็พี่บอกว่าเริ่มทำตั้งแต่ตีสามนะ ก็มาเปิดขายที่นี่หกโมงค่ะ แล้วก็อยู่จนถึงประมาณสิบโมงครึ่ง ถ้าใครอยากจะ ทานอาหารเช้า ไม่รู้จะไปที่ไหน อยากแนะนำโจ๊กนะคะ เป็นเมนูหนึ่งที่ฝากไว้ในหัวใจ
ขอขอบคุณที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย